กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงคุณแพนกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งคุณแพนเองนั้นนะครับ ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่า เรื่องนี้คงไม่จบแน่ๆ และพร้อมสู้ในศาลและขอยืนยันนะครับ ไม่ขอโทษลุงพลกับทนาย เพราะว่าตนเองมั่นใจว่าไม่ผิด พร้อมสู้กันในชั้นศาล และลั่นว่าความจริงก็คือความจริง บอกทุกคนอย่าหลงประเด็น และลุงภูเองนะครับ ก็มีคลิปของคุณแพนที่ออกมาพูดล่าสุด ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็ลองไปฟังกันดู และหากมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์กันโดยสุภาพ และไม่ควรพาดพิงใครให้ได้รับความเสียหายนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จากที่มี แถลงการจากทางวัดนะคะแพนก็ขอยืนยันนะว่าตัวแพนไม่ใช่มิจฉาชีพแล้วก็ไม่ได้แอบอ้างใดๆนะคะส่วนเรื่องประเด็นความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยพูดไม่ได้นะคะแล้วก็แถลงการทุกถ้าใครอ่านทุกข้อนะคะตั้งแต่ข้อถ้าข้อ1เนี่ยเอามาโจมตีแพนเนี่ยก็คือโจมตีได้เลยใส่มามากกว่านี้ก็ได้แพนพร้อมน้อมรับทัวร์ลงแพนก็ยอมจะยังไม่ครบ77จังหวัดเลยเอามาอีกก็ได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าข้อ2ถึงข้อ5เนี่ยค่ะแพนก็จะดำเนินการถึงที่สุดพรุ่งนี้แพนก็จะไปเข้ากรมศิลป์นะคะแล้วก็ไปที่กระทรวงแพนก็จะเรียกร้องความถูกต้องก็คืออยากให้ประชาชนนะคะไม่ต้องหลงประเด็นแพนเนี่ยจะเป็นญาติสายทางตรงทางอ้อมหรืออะไรก็ตามแต่ก็อย่างที่เห็นในข้อเท็จจริงอะค่ะว่าแพนสามารถที่จะพบปะ เข้าหาทางหลวงปู่หลวงพ่อท่านได้นะคะถ้าคนพื้นที่หรือใครคิดว่าแพนแอบอ้างเป็นมิจฉาชีพลองไปถามคนพื้นที่ดูบางอย่างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวค่ะเราก็ อย่ามาก้าวล่วงกันดีกว่าเนาะให้มันมีประเด็นกันต่างๆนานาเราไม่เอาชนะกันด้วยข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะเราเอาชนะกันด้วยเหตุผลนะคะก็คือว่าข้อ2ถึงข้อ5คือสิ่งที่แพนเรียกร้องจากสังคมนะคะก็คือช่วยมาตอบตรงนี้แล้ววันนี้แพนมีโอกาสได้คุยกับป้านกน้อยนะคะป้านกน้อยยืนยันแล้วค่ะว่า แล้วแพนก็ได้ขอโทษป้านกน้อยแล้วเพราะว่าตอนแรกแพนเข้าใจว่าป้านกน้อยไม่มีตัวตนเนาะแต่ว่าตอนนี้คือป้านกน้อยมีตัวตนนะคะแพนก็ทราบแล้วว่าป้านกน้อยมีตัวตนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จุดประสงค์ของป้านกน้อยเนี่ยคือป้านกน้อยต้องการให้เอาพระเนี่ยค่ะไปบริจาควัดหรือโรงเรียนก็ได้ไม่ได้ป้าไม่ได้ให้ลุงพลนะคะแล้วก็ราคาค่าหล่อประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็มีคลิปเสียงของป้านกน้อยที่แนบไปนะคะก็คือทางช่องหรือว่าทางผู้สื่อข่าวที่อยากจะเอาไปเปิดนะคะแพนได้ขออนุญาตป้านกน้อยแล้วค่ะว่าขออัดเสียงนะคะมีพยานอยู่ในนั้นก็คือมีป้าจูนแล้วก็มีแพนนะคะแล้วก็มีป้านกน้อยป้านกน้อยก็บอกว่า ไม่เป็นไรป้าให้อภัยลูก ป้าเข้าใจเจตนาของลูกว่าคืออะไรส่วนตัวป้าเนี่ยคือกับพ่อหลวงพ่อของลูกหมายถึงหลวงพ่อของแพนเนี่ยคือป้าก็รู้จักนะคะแล้วก็แพนกับป้านกน้อยคุยเข้าใจกันดีส่วนประเด็นเรื่องการประดิษฐานถูกต้องไหมลงหล่อตอนนี้เราตัดประเด็นลงหล่อกับไหมลงหล่อตอนนี้เราตัดประเด็นลงหล่อกับป้านกน้อยเราเคลียร์แล้วโอเคเราคุยกันภายในแล้วว่าป้านกน้อยกับแพนเนี่ยคุยกันแล้วไม่มีแพนกับป้านกน้อยโอเค ขอโทษแพนขอโทษป้านกน้อยไปแล้วเข้าใจกันดีนะคะแล้วก็ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของข้อ2กับข้อ5ค่ะก็อยากให้ประชาชนไปอ่านกันเองอย่าเอาเรื่องความสัมพันธ์มาเกี่ยวเอาความถูกต้องเป็นหลักนะแพนยึดหลักความถูกต้องการที่แพนออกมาพูดเรื่องนี้เจตนาแพนชัดเจนนะคะว่าแพนพูดเรื่องอะไรพยายามอย่าพาดึงประชาชนหลงประเด็นและประเด็นที่สำคัญที่สุดคือป้านกน้อยต้องการบริจาคให้วัดและโรงเรียนไม่ได้ให้ลุงพลและไม่ได้มันไม่สมควรที่จะไปตั้งอยู่บนพื้นที่ที่บุกรุกป่าสงวนอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราต้องแก้ไขร่วมกัน แล้วแพนขอยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการขอโทษจากปากแพนไปถึงทนายสมเกียรติหรือลุงพลเด็ดขาดเพราะแพนยืนยันว่าแพนไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนเรื่องที่ว่าแพนแอบอ้างหรือเปล่าเป็นตัวแทนจริงไม่จริงอะไรถ้าจะเอาเรื่องแพนเอาผิดแพนก็ไปสู้กันในศาลเอาทางกฎหมายหรือถ้าคิดว่ากรรมการวัดหรือว่าวัดจะเอาเรื่องแพนหรืออะไรก็พร้อมค่ะไปสู้กันตามกฎหมายในศาลได้นะคะส่วนความสัมพันธ์ภายในอ่ะทางฝั่งคุณที่ไปสืบมาก็คงรู้อยู่แล้วว่าแพนอ่ะเป็นใครเนาะก็คือเรื่องนี้เราไม่ต้องมาสาวกันหรอกมันไม่ใช่ประเด็นหลักมันอยู่ที่ข้อ2ข้อ3 4ความถูกต้องนะคะขออนุญาตกระทรวงหรือยังขออนุญาตกรมศิลป์หรือยังนะคะประดิษฐานถูกต้องไหมแล้วพระยังไม่ได้ทำพิธีเบิกเนตรคุณเอาไปตั้งให้ประชาชนกราบไหว้ได้อย่างไรตรงนี้ก็คือขอให้ทำให้ถูกต้องและขอยืนยันจะไม่มีการขอโทษไปถึงทนายและลุงพลเด็ดขาดนะ